สมมุติว่าเราจะไปเที่ยวฝรั่งเศส มันก็น่าจะต้องนั่งเครื่องบินนานกว่า สิบ ชั่วโมง ถ้าเราไม่อยากใช้เวลาเดินทางนานขนาดนั้น เอาที่มันใกล้ๆหน่อย และยังได้ feel เหมือนไปเที่ยวฝรั่งเศสอยู่ มันจะมีไหม อืม
Giữ thẳng lưng ghế, cửa bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không sử dụng phòng shortly.
มันน่าจะมี สิ เออ แล้วมัน ที่ไหนล่ะ
Please ensure that your seatbelt is fastened, your seat back is upright, your tray table is stowed, your window shade is open.
ตอนนี้ก็กำลังนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะ ไปบนบานาฮิล อันนี้ที่หาข้อมูลมาคือเป็นกระเช้าที่นั่งยาวที่สุดในโลกเลยนะ ห้าพันแปดร้อยหนึ่ง เมตรเลย แต่สูงจริงอะขึ้นมาหูอื้อเลยนะ ขึ้นไปก็จะเจอกับหมู่บ้านฝรั่งเศส แล้วก็เจอกับโบสถ์มีสวนสนุกอะไรมากมายเลย ต้องใช้เวลาสัก ยี่สิบ นาทีได้ ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อน เจ้าเคเบิลคาร์นี้เป็นเสมือน keyword สำคัญที่ทำให้ผู้คนรู้จักบานาฮิล หากย้อนไปในยุคอาณานิคม การที่จะขึ้นมาบนบานาฮิลได้ ก็ต้องใช้เส้นทางหินขรุขระ ด้านหนึ่งเป็นหน้าผา อีกด้านหนึ่งเป็นเหวลึก คนที่จะมาพักต้องใช้เวลานั่งอยู่บนเกี้ยวนานถึง ห้าหก ชั่วโมง ซึ่งมันก็น่าเบื่อไปหน่อย นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินยังเบื่อเลย ลองคิดดูว่าคนแบกจะเป็นยังไง นั่นก็เป็นสาเหตุให้ไม่มีใครพูดถึงบานาฮิลเลย จนเวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันเก้า เคเบิลคาร์สายแรกได้เปิดบริการขึ้น ทีนี้มันก็ง่ายล่ะ ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างก็พากันมายังบานาฮิล เป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ สำหรับการลงทุน สามสิบ ล้านยูโร ณ เวลานั้น ขึ้นไปนี่อย่างสูง แล้วเจ้าเคเบิลคาร์ก็พาผมผ่านความสูงมา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร จนถึง top สุดของบานาฮิล วันนี้ผมนอนที่โรงแรม Mercure ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านฝรั่งเศส ผมเลยเลือกที่จะไปที่สะพานมือ หรือ Golden Bridge ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาตอนค่ำ เพราะยังไงก็นอนที่นี่อยู่แล้ว มีเคเบิลคาร์นั่งลงไปประมาณ ห้า นาทีก็ถึง พอถึงบันไดเลื่อน เหลือบตามองทางซ้ายมือก็จะเห็นสะพานมือล่ะ บริเวณด้านบนของบานาฮิลเนี่ย อากาศจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อกี้อยู่ที่บันไดเลื่อนยังมีแสงอยู่เลย ดูสิ ตอนนี้มองแทบไม่เห็นแล้ว
พอขึ้นมาบนบานาฮิลเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือน symbolic อันหนึ่งเลยนะ เป็นมือที่อุ้มสะพานไว้ สะพานสีทอง ผู้คนก็ชอบเลยนะ มาถ่ายรูปกันเต็มสะพานเลยตั้งแต่ต้นไปถึงตรงปลายสะพานเลยนะครับ ตอนนี้มันมีหมอกด้วย ทำให้อาจจะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ก็แล้วแต่จังหวะ อันเมื่อกี้เป็นมือ น่าจะเป็นมือขวา อันนี้น่าจะเป็นมือซ้ายนะ
จริงๆแล้วมือที่ผู้คนชอบมาถ่ายรูปด้วยนี้ เป็นมือที่เกิดจากจินตนาการของผู้ออกแบบ ที่อยากให้มือเป็นเสมือนพระหัตถ์ของพระเจ้า ที่โอบอุ้มแถบเส้นสีทองให้ลอยออกจากพื้นแผ่นดิน เพื่อเป็นทางเดินบนสวงสวรรค์ที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก ก็ถือว่าเป็นจินตนาการที่ล้ำเลิศและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยล่ะ
คนก็ชอบมากเลยเนี่ยมาเดินเต็มสะพานเลย เป็นสะพานมือหรือสะพานคนก็ไม่รู้ ก็มีหมอกเลยนะตอนนี้ทำให้บรรยากาศนี่แปลกๆเลยบางทีหมอกมาบังก็มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่ผมคงต้องหามุมถ่ายเหมือนกับพวกนักท่องเที่ยวบ้างแล้วนะครับ โอ้โห นี่มันสะพานมือหรือสะพานคนเนี่ย <laughs> คนเต็มไปหมดเลย
พี่คนเวียดนามที่ร้านขนมบอกว่าจากสะพานมือให้เดินลงมาอีกหน่อย ก็จะเจอกับสวนเลอ ฌาร์แด็ง ดามูร์ ผมก็มาตามที่พี่เขาบอก
ก็เป็นสวนที่สวยเลยนะ เพราะว่ามันเขาใช้ดอกไม้ที่ปลูกในเมืองหนาวได้ เพราะที่นี่อากาศก็เย็นตลอดทั้งปีอยู่สูงด้วย หนาวแน่ๆแหละ แล้วเขาก็ยังคงไม่ลืมคอนเซปต์ของที่นี่นะ ที่เขาทำเป็นสวนสไตล์ฝรั่งเศส
เลอ ฌาร์แด็ง ดามูร์ ไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงถูกต้องไหม แต่ก็รู้มาว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่มีความหมายว่าสวนแห่งความรัก ผมว่ามันก็ต้องหนีไม่พ้นอะไรพวกนี้แหละ บรรยากาศออกจะโรแมนติกขนาดนี้ ดอกไม้ก็สวยซะขนาดนี้ สวนนี้มีดอกไม้หลากหลายพันธุ์จริงๆ เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่เขาจะสลับสับเปลี่ยนกันปลูกไปตามความเหมาะสม หากเรามาใหม่ในคราวหน้า สวนก็อาจจะมีสีสันที่ต่างไปจากเดิม
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่สามารถมองเห็น Golden Bridge ได้ ผู้คนไม่พลุกพล่านด้วย จากสวนมาไม่ไกลนะครับเดินลงมาก็จะเจอกับพระพุทธรูปสีขาวข้างล่างนี้ ผมก็แปลกใจนะข้างบนบานาฮิลล์มันเป็นบ้านพักสไตล์แบบฝรั่งเศสใช่ป่ะมันให้ feel แบบเหมือนอยู่ยุโรปอะครับแต่พอเดินลงมานิดนึงข้างล่างนี่ก็เหมือนเป็นพระพุทธศาสนาเลย แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าคนเวียดนามเขาก็นับถือศาสนาพุทธครับ มันก็จึงเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลยนะที่ สองกลิ่นอายเนี้ยสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวครับ
พี่ที่ร้านขนมยังพูดถึง The Old House แล้วชี้มือให้เลี้ยวลงไปทางด้านขวา ซึ่งมันก็น่าจะเป็นที่นี่แหละ ที่เป็นโครงสร้างดั้งเดิมตั้งแต่ยุคบุกเบิก ผมคิดว่าเขาน่าจะอนุรักษ์ไว้ ไม่อย่างนั้นคงกลายเป็นคาเฟ่ไปนานแล้ว
คนที่นั่งกระเช้ามาทางนู้นนี่ก็เพิ่งจะไปที่ Golden Bridge นะ แต่ของผมจะไปกินข้าวแล้วจะกลับไปกินข้าวเพราะว่าเต็มที่แล้วอะดื่มด่ำบรรยากาศที่เป็นไอหมอกขาวโพลนเลย สวยงามเลยทีเดียว ที่บานาฮิลนี่พอตกกลางคืนนี่บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ อย่างตรงหน้าโบสถ์เนี่ยตอนกลางวันนี่คนเยอะมากเลยตอนนี้ผู้คนก็เริ่มหายไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนอยู่นะที่เขายังทำกิจกรรมอยู่ก็คืออยู่ตรงลานเบียร์นั่นเองครับตรงเบียร์พลาซ่าก็ไปดื่มเบียร์บ้างฟังเพลง dance มันๆเต้นรำอะไรกันแถวนั้นก็สนุกสนานกันไปครับมีดนตรีสดฟังด้วยนะ อากาศก็เริ่มจะเย็นลงแล้วล่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินเล่นอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะนอนที่นี่แหละ เพื่อที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาออกกำลังกายต่อ
Live Music ที่แสดงอยู่ในเบียร์พลาซ่าก็จะเป็นเพลงสากล ส่วนด้านนอกก็จะเป็นเพลงเอาใจแขกที่ส่วนใหญ่เป็นคนไทย สนุกสนานครึกครื้นมาก จนบรรยากาศแบบฝรั่งเศสแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลย
เดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จก็จะ พักผ่อนให้หายเหนื่อยซะหน่อย เมื่อวานคุยกับพี่พนักงานที่ reception โรงแรมนะ ถามเขาว่ามีมุมไหนไหมที่มันขึ้นมาแล้วจะเห็นเมืองบานาฮิลแบบ overall เลยแบบเห็นเป็นภูเขาเป็นลูกๆเลย เขาก็ชี้นิ้วมาทางเนี้ยเป็น Chinese Tower หรือว่าเป็นศาลานี่แหละ ก็เห็นจริงๆนะ ผมก็ตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่ตีห้าเลยเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะตั้งกล้องถ่ายทำแบบ ตอนแรกหมอกนี่คุมเลยนะ ตอนนี้ค่อยๆเห็นแล้วเห็นชัดแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวผมจะรออีกสักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวว่าจะไปวิ่งรอบๆบานาฮิลต่อ จะได้รู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงตอนเช้า
บรรยากาศยามเช้าอย่างนี้มันช่างเย้ายวนใจจริงๆ ขออยู่ต่ออีกสักนิดเถอะ ในบริเวณอารามพุทธศาสนาแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมแบบตะวันออกตั้งอยู่หลายอาคาร ซึ่งใกล้กับกลุ่มอาคารในสไตล์ฝรั่งเศส อาคารสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่กลับดูกลมกลืนเข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ ที่พักตากอากาศในยุคแรกบนบานาฮิลนั้นได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ในยุคที่ฝรั่งเศสขยายอาณานิคมมายังเวียดนาม ชาวฝรั่งเศสที่มาปกครองต้องการหาสถานที่ที่มีอากาศหนาวเย็นเพื่อสร้างเป็นที่พักตากอากาศ จึงทำให้เวียดนามในช่วงนั้นมีการสร้างที่พักตากอากาศขึ้นตามภูเขาสูงหลายแห่ง และบานาฮิลก็อยู่ในแผนการนี้ด้วย เพราะเป็นภูเขาสูงที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ในเวลานั้นพวกฝรั่งเศสเรียกภูเขาลูกนี้ว่า บานาน่าฮิล เพราะมีต้นกล้วยขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ชาวบ้านในแถบนี้ต่างพากันออกเสียงว่า บานา เพราะคำว่าบานานั้นไปคล้องจองกับภาษาถิ่นที่มีความหมายว่าภูเขาของฉัน มันก็เลยกลายเป็นบานาฮิล ผมว่ามันก็ดีนะ เหมือนผสมผสมกัน ไม่เป็นภาษาถิ่นและไม่เป็นฝรั่งซะทีเดียว หลังจากเวียดนามได้รับเอกราชและเข้าสู่ยุคสงครามเวียดนาม บานาฮิลก็ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมา เวลาผ่านไปหลายทศวรรษ รัฐบาลเวียดนามและบริษัทเอกชนได้ร่วมมือกันเข้ามาพัฒนา เขาได้ก่อสร้างอาคารต่างๆในสไตล์ฝรั่งเศสหลายอาคาร มีทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก โบสถ์ สวนสนุกธีมพาร์คต่างๆ รวมถึงพื้นที่ส่วนกลาง ภายใต้แนวคิดหมู่บ้านฝรั่งเศส แต่ละอาคารได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกัน โดยเฉพาะโบสถ์เซนต์เดนิส โบสถ์สไตล์โกธิกที่มีต้นแบบมาจากโบสถ์นอร์ทดามในกรุงปารีส ซึ่งตั้งอยู่บริเวณจัตุรัสของชุมชนพอดิบพอดี ก็ยิ่งจะทำให้ยอดเขาบานาฮิล เหมือนมี community เล็กๆของชาวฝรั่งเศสเกิดขึ้นจริงๆ บรรยากาศบนยอดเขาแห่งนี้ จึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ามันจะไม่ใช่บ้านของคนฝรั่งเศสจริงๆเหมือนเมื่อก่อน แต่อย่างน้อยมันก็มีแนวคิดมาจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น และยังจำลองบรรยากาศได้อย่างสมจริง ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำให้บานาฮิลหรือภูเขาของฉัน อยู่ในความหลงใหลของผู้คนมานานนับทศวรรษ